ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ พามาเก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดขอนครับ บ่ต้องเข้าโคก เข้าป่าไปหายาก สามารถ ทำไว้กินเองในครัวเรือนได้นะครับ นี่ครับเห็ดขอนอันนี้ โอ้ ออกครับ มื้อนี้ออกจากขอนมื้อนี้ หนึ่งครับ สอง สาม นี่ สี่ สี่อีหลีอยู่นี่ นี่ ห้าครับนี่ โอ้ แก่ครับ บ่มีผู้มาเบิ่ง เห็ดกระด้าง เห็ดขอนขาวครับ ปลูกเห็ดก็ได้กินเห็ดล่ะครับพี่น้อง นี่ เฮ็ดเห็ดก็ได้กินเห็ด บ่ต้องไปซื้อ บ่ต้องไปหาเก็บให้มันยากเลยครับ บ่ต้องไปเข้าโคกเข้าป่า มีเห็ดอันไหนก็กินเห็ดอันนั้นล่ะนะครับ เห็ดขอนขาว ครับ เฮ็ดไว้กินเองในครัวเรือนพี่น้อง เดี๋ยวยกออกมาเก็บก่อน อุ๊บ โอ้ นี่ นี่ออก นะครับ ออกทั้งหมดสี่ขอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ดอกบานหมดแล้วนะครับ สี่ขอนวันนี้นะ เพาะเห็ดก็ได้กินเห็ดครับ เก็บเลยครับ เก็บเลย โอ้ ล้ม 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 โอ้ย เด็ดออกจังซี่เลยครับเนี่ย แต่มัน ถ้าดอกบานมันก็สิเหนียวแหน่จักหน่อยครับ แล้วก็ไปตัดขามันออกนะ นี่ เฮ็ดเลยครับ เขาสิออกจังซี่แหละครับ นี่ ออก แทงทะลุออก ทะลุเปลือกเลยครับนี่ แล้วก็เก็บจังซี่เลยครับนี่ โอ้ย มันสิล้มเว้ย มันเด็ดยากแหน่จักหน่อย มันเหนียว เก็บเลยครับ เก็บเลย ถามมาอ่อนๆนะครับ อ่อนๆนี่ ทำนี่กำลังพอดี เป็น สี่ขอนครับ ของเอเล่ ฮะ มันเหนียวนะครับ เอาไปแกง ผู้ใดมักซุปก็ไปซุปนะครับ เห็ดขอนขาวพี่น้อง เห็ดขอนขาว เก็บแล้วนะครับ แล้วก็มาหดน้ำจักหน่อยนะ ให้ เขาชุ่มชื้นนะครับ ชุ่มชื้น เดี๋ยวเขาก็สิออกมาอีกครับ อันนี้แค่ ออกมาแค่สี่ขอนนะครับ ถ้าออก ครบทุกขอนเนี่ย หลายครับพี่น้องหลาย สามารถเฮ็ดนะครับ ไว้กินได้ ตลอดปีครับเนี่ย เก็บกินเรื่อยๆครับ หดน้ำจั่งซี้ล่ะ เก็บกินเรื่อยๆ ก็สิออกทยอยออกทยอยออกนะครับ บ่ต้องไปหาซื้ออยู่ตลาดเลยครับ นี่สามารถเฮ็ดกินเองได้นะครับ เห็ดขอนขาว หลังจากหดน้ำแล้วเราก็สิ ปิดผ้าปิดหยังไว้คือเก่าครับ ให้มันอบ ให้มันอ้าวนะครับ เชื้อเห็ดเขาค่อยสิ เดินเขาค่อยสิออกนะครับ มื้อนี้ก็ได้ถุงหนึ่ง หลายเติบเด้พี่น้องนี่ ซื้อในตลาดนี่ บ่ต้องไปเสียเงินซื้อให้มันยากนะครับ เฮ็ดไว้กินตลอดปีเลย เห็ดขอนขาวครับ